ครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยานะครับ ผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าบ้านนะครับมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นจริงหรือไม่เป็นข่าวเท็จหรือเป็นข่าวจริงนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วข่าวที่แชร์กันว่อนโลกโซเชียลนะครับ มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับสำหรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เงินเยียวยาเป็นกระแสบนโซเชียลอีกครั้งนะครับหลังจากมีข่าวแพร่สะพัดว่าหากเป็นมีหากผู้มีชื่อเป็นเจ้าบ้านจะได้รับเงินเยียวยาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับข่าวลือดังกล่าวเชื่อถือได้หรือไม่ นะครับ เงินเยียวยาถูกแพร่บนกระแสโซเชียลหลายรายการซึ่งล่าสุดมีผู้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว มีผู้ผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านจะรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข่าวดังกล่าวนะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลังนะครับเผยว่านะครับ ข้อมูล ดังกล่าวนะครับ เป็นข้อมูลเท็จนะครับซึ่งไม่สามารถ รับเงินเยียวยาใน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับจะไม่สามารถ รับได้แล้วก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ สำหรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลนะครับ ถึงมาตรการเยียวยารอบใหม่ระบุว่าใครเป็นเจ้าบ้านรับเงินไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เริ่มจ่ายวันพรุ่งนี้รีบดูก่อน เสียสิทธิ์เสียสิทธิ์นะครับด้วยการพาดหัวของทางโลกโซเชียลนะครับ อันนี้ก็คือบอกตรงเลยนะครับไม่เป็นความจริงใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือนะครับ ที่จะมีจริงก็คือเงินเยียวยารอบใหม่ก็คือสำหรับมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสี่สิบนะครับสำหรับผู้ลูกลูกจ้างแล้วก็คนที่มีอาชีพอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี นักแสดง อาชีพอิสระนะครับ ตัวนี้จะมีสิทธิ์ได้นะครับ ในมาตราสามสิบสามซึ่งจะชงเข้าครม.ในเร็ววันนี้นะครับ ก็เตรียมเช็คข้อมูลกัน ล่วงหน้าได้เลยนะครับหรือไม่ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่หน้า Google เลยก็ได้นะครับ พิมพ์เงินเยียวยานะครับเชิญคำว่าเงินเยียวยามาตราสามสิบสามมาตราสี่สิบสี่นะครับ เอ้ยมาตราสี่สิบนะครับพูดผิดขออภัยครับ แต่ข่าวที่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม อย่าไปตรงหลงเชื่อนะครับ เป็นข้อมูลเท็จทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับก็ข้อมูลก็จะเป็นสาระสำคัญมาฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะไม่ไปหลงเชื่อข้อมูลข่าวเท็จแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ